นี่ค่ะพี่น้อง เห็นแล้วจ้ะนี่ ป๊าด เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ ยาวไวแฮงจ้ะ หมดคันค่ะพี่น้อง ผมไว้เนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ กินข้าวนำกัน เถียงนาแม่ไก่ค่ะ กับข้าวหลายหลายค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้สาวพระเดชกะจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาขุดจีนูนค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นมาเห็นขวยจีนูนไว้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยบอกสาวพระเดชมาขุดเนาะค่ะ บ่เว้าหลายค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดก่อนค่ะ เพิ่นบอกว่า โห ขวยใหญ่ใหญ่ เพิ่นว่า ไปขุดแหน่ เพิ่นว่า เพิ่นเมื่อยแล้ว <laughs> โอ้ย กับป่าเก่าที่สาวพระเดชเคยมาค่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง จะให้เบิ่งค่ะ แม่นความแม่ว่าอีหลีจ้ะ ขวยแบบใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มันเป็นป่าอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นต้นอีหยังนี่ แล้วขนาดอันนี้ตายนะนี่ นี่ไง เสียมใหญ่อยู่กับแม่เนาะ สาวพระเดชไปเสียมเนาะ ป๊าด นี่ค่ะ หูลงฟังทางนี่จ้ะ แดดแล้วนะคะ อุ้ย ป๊าด หญ้านี่คือ นี่ค่ะ วิธีการเปิด <coughs> โอ้ย ฝุ่นหลาย <coughs> น้องเนาะค่ะ เวลาขุด ไผบ่เคยขุดแมงจีนูนค่ะพี่น้อง ก็เอาไม้แหย่ลงไปก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าบางคนเพิ่นขุดบ่เป็น เพิ่นก็บ่พ้อจีนูนนะจ๊ะนี่ บ่ได้ผ่าคมหนามาจ้ะ เฮาต้องเบิ่งก่อนนะคะ นี่จ้ะ มันมาขุดซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง ขุดบ่ถืกอันนี้เพิ่นก็บ่เห็นเด้นี่ นี่ค่ะ เป็นขวยลงไปเลยจ้ะนี่ ป๊าด เป็นตะผงใหญ่อยู่จ้ะ เปิดออกไกลๆเนาะค่ะ เปลี่ยนมุมกล้องใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็นแล้วจ้ะนี่ ป๊าด เบิ่งค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ สองจ้ะ สามจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ เด้อค่ะ สามโตจ้ะ บ่ได้เอาใบไม้มาใส่ เดี๋ยวสาวพระเดชไปเอาใบไม้มาใส่ก่อนค่ะ อย่ามันบินจ้ะ คุมันหน่อยเนาะ อุ้ย ค่ะ ตัวที่สี่จ้ะพี่น้อง โอ้ ได้ เกือบสับค่ะ ตัวที่ห้าค่ะ นี่จ้ะ ตัวที่หกค่ะพี่น้อง เป็นขี้หินเหรอ เป็นหิน พ้อหินเหรอ ค่อยๆ ขุดนะคะ สับหลายๆ ก็บ่ไหวค่ะพี่น้อง เสียดายจีนูนจ้ะ ถ้าขุดไวๆ นี่ค่ะ ตัวที่เจ็ดจ้ะ แปดค่ะ อู้ นี่ค่ะ เก้าค่ะพี่น้อง พี่น้อง ตัวที่ 10 ค่ะนี่ ตัวที่แน่ ตกแล้ว ตัวที่ 10 เนาะค่ะนี่ มีขี้ดินเนาะ หอยขี้ดินแก่นแล้วนะ ถมไว้พี่น้อง ถมไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าเราจะได้มาขุดอีก ยามมัน ถ้าฝนตกเดี๋ยวมันก็ลงอีกค่ะ นี่ฝนบ่ค่อยตกปานใด ไปลุ้นกันดีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขวยหนึ่ง จะขุดได้บ่ มันมีหิน นี่ค่ะ ตัวหนึ่งจ้ะ สองตัวค่ะพี่น้อง สองตัวเนาะเห็น มันติดหินจ้ะ ตัวที่สามค่ะ โอ้ย หิน ตัวที่สี่จ้ะพี่น้อง ตัวที่ห้าค่ะ ปลา มันจะขี้หิน จะพากันอยู่ได้จังได๋ หมุนได้จังได๋นี่ ขนาดบ่มีฮากไม้นะคะนี่ เบิ่งค่ะพี่น้อง คือยาวแท้ ปาด นี่จ้ะ มันยาวคักยาวแน่แท้จ้ะนี่ โอ้ย ปาด พี่น้อง เบิ่งค่ะ แบบยาวเลยจ้ะ โอ้โห มันคักแท้จ้ะ อันนี้เกิดมาได้จังใดนี่ย้อน คือเกิดแต่หมู ปาด เบิ่งจ้ะ อื้อหือ โอเคพี่น้อง โอ้โห ขึ้นมาใหม่เกิด ปิดไว้เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อื้อหือ ยาวไวแฮงจ้ะ หมดคันค่ะพี่น้อง ถมไว้เนาะค่ะ ออกจากก่อน ปาด อุ้ย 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 คือหนักแท้ ปาด หน่อมันใหญ่จนปาดยาก โอ้ย อุ้ย นี่ค่ะ พี่น้อง แบบไงนะคะ ฟาด อุ้ย
ใช่ระบอกนะเอ จะเอาเข่า
ทาแล้ว
เอาไปข้อก็ตีละมองเอาไปข้อเลย ข้อก่อนเออเขาจะ
ทุกคนเนาะตามขาวเลย
เอาจานกู
เอาพี่น้ำปลามาเนี่ยผม
ปิ้งป้านบ่ตาขาว ตาขาวมาโลด
ตาขาวมาลูก
คอยได้จะตก
จะเอาถ้วยไข่บ่เนี่ย
เอ
ป่าสิเอาข้าวเจ้ากับ
คอยคอย กูไปถอดวะ
คน
เดี๋ยวเราจะเอาหยังไม่ยังหมอ
ข้าวเจ้าสองจานบะเปียงกับข่อย
เดี๋ยวตักให้ผู้ชายก่อน
เจ้ายังไปบนนะเบา
ข่อยบ่กินเอียน
เจ้ายังไปบนหาลูก
ข่อยบ่กินข่อยบ่กินน้ำเพิ่นดอก ตักให้เพิ่นโลด
ถ้าพี่ไปใส่หนอ
แต่พี่บ่ฮู้
พี่ เอานี่ถ้าพี่
นั่นมาก
เดี๋ยวเด้อ
เอาข้าวเหนียวบ่
มามีกันจาน
เอาอีกอันหนึงให้บะเปียง
อุ้ยไปส่วน
ไหนเอามาจาน
หาแนวมาตักเอ
ป้าจะไปนั่งคุณบ่
มาตักนี่
บะเปียงตักและเด้อนี่
เออเอาไปเอาไปเรียกโลด
มาข้าวเจ้าแล้วข้าวเหนียว
พูดกับเจ้าแล้ว
อุ้ยกินนู่นไงแม่กินนู่นไง
เอาหมูเอาไปคนละครึ่ง
พระเจ้า
อยู่ยี่พันหน้าอยู่
นั่นน่ะปลาแห่ปลาทั้งคุณ
หน้าอยู่ คือบ่เนี่ยเป็กละบานี่
ปลาไปทั้งคุณนี่
ไปนี่แก้วไปค่ะไปอีกแก้ว เอาเอ มันสิบ่ลองข้ออันนี้นี่เด้อนี่ร้านนี่เด้อนี่แก้วแก้วนี่ร้าน
ตักให้งานนั่นนะ
เอา
ข้าวข้าวข้าว
สองคนเพิ่นคือว่าท่านมาอยู่
มันจังไหนอะลูกกูกับลูกมึงว่าร้านมึงเป็นยังไง
ตั้งคน
มาทางคุณได้ อันนี้เจ๊
เอาระเบา
ไอเอการให้งานในตัวใส่ไข่ ไม่ได้มัน
ปิ้งน้ำปลา ปิ้งน้ำปลาแดงนี้เนี่ยล่ะ
พ่อลูกพ่อพ่อ
ได้เด้
น้ำใหม่กูแม่กินน้ำใหม่นะน้ำใหม่เอาอีกอยู่บ่
แม่ก็เอาไปเต็มม่วง
มีคนเขาอยู่
บ่ยังไม่เป็นหยัง
ไม่ไม่ไอ้นะท้าจอยมึง
คนไรไหน
บ่เป็นหยังดอกนั่งลูก
เอายัง เดี๋ยว
โอ้ยพอไปเอาข้าวเหนียว
กูบอกเปิดพัดลมแล้วมันจะอะไรไม่ว่า
แกงหน่อไม้หม้อใหญ่ๆเนาะ
เปียงยิบ
ค่ะพี่น้อง
ค่ะกินข้าวน้ำกัน เถียงหน้ามีไก่ค่ะ กับข้าวหลายหลายค่ะ
เมืองค่ะพี่น้อง เมืองค่ะอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นอีกทีมงานหนึ่งเนาะค่ะคนละทีมงานค่ะพี่น้อง
หลายหลายค่ะ
มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ